หนังสือกฎแห่งกรรม ธรรมปฏิบัติ เล่มที่สาม เรื่อง กรรมยังไม่สิ้น โดยหนังสือประวัติและผลงานของพระครูภาวนาวิสุทธิ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ชาววัดคู อำเภอพรหมบุรี ต้องโศกเศร้าและตระหนกตกใจในการตายของยายจำรัด สุภานิน คนบ้านใกล้เรือนเคียง แกเป็นอุบาสิกาของวัดคู ทำบุญร่วมกุศล และถือศีลทุกวันพระเป็นประจำ ประมาณหนึ่งปี เป็นที่รู้จักรักใคร่ของคนทั่วไป อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่ยายจำรัดกำลังสาละวนยืนหยิบขนมป้อนหลานอยู่บนชานบ้านพัก ปรากฏว่ายายจำรัดต้องล้มลงทันใด พลางเอามือลูบคลำตรงบริเวณที่ปวดแถบชายโครง เมื่อเหลียวดู ปรากฏว่ามีเลือดไหลออกมาไม่หยุด ญาติพี่น้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้บ้าน แต่แกทนพิษบาดแผลไม่ไหว จึงสิ้นใจเสียก่อน แพทย์ได้ชันสูตรพลิกศพ ปรากฏว่าถูกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอ จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมือง ตลอดจนพยานรู้เห็น ไม่สามารถจะจับตัวมือปืนได้ ไม่มีใครยิงปืนในบริเวณนั้น มีบางคนบอกว่า ขณะที่เขากำลังอาบน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยาหน้าบ้านของเขา ได้ยินเสียงคล้ายเสียงปืนดังปังทางฝั่งตรงข้าม แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรอีก พออาบน้ำเสร็จแล้วกลับขึ้นมา จึงรู้ข่าวยายจำรัดถูกยิงตาย เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจพิจารณาสถานที่เกิดเหตุ โดยเฉพาะภายในบ้านตำบลบ้านแป้งหมู่ที่หนึ่ง ก่อนเกิดเหตุ บริเวณชานเรือนมีไม้ระแนงตีกั้นเป็นช่องโดยรอบ หากยิงปืนจากฝั่งตรงข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ข้ามมายังบ้านผู้ตายแล้ว ความเร็วแรงของกระสุนวิถีจะอ่อนลงตามลำดับ เพราะความกว้างของแม่น้ำตอนเกิดเหตุมีระยะทางหลายร้อยเมตร ยิ่งเป็นลูกปืนขนาด สิบเอ็ด มอมอด้วยแล้ว ก็คงเป็นปืนพกเท่านั้น ระยะยิงไกลก็เพียง ห้าสิบ หลา ระยะแม่นยำหวังผลก็เพียง ยี่สิบห้า หลาเท่านั้น หากกระสุนวิถีข้ามผ่านมาได้จริง เหตุใดเล่าจึงไม่กระทบไม้ระแนง ซึ่งตีกั้นไว้อย่างถี่ยิบ ทำไมจึงลอดช่องอย่างจำเพาะเจาะจง มาถูกยายจำรัดถึงแก่ความตายได้ เมื่อการสอบสวนไม่เป็นผล ทางญาติพี่น้องได้จัดการฌาปนกิจศพยายจำรัดตามประเพณี อยู่มาไม่นานนัก วิญญาณของยายจำรัดได้ล่องลอยวนเวียนอยู่ระหว่างวัดคูกับวัดอัมพวัน และที่ใกล้เคียง ยังมีความห่วงหิว โดยรอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง และต้องการปฏิบัติกรรมฐาน ดังจะเห็นได้ในปรากฏการณ์บางอย่างที่แสดงออกในลำดับต่อไป วันหนึ่ง เป็นวันธรรมสวนะ อุบาสกอุบาสิกาชาววัดคู คงจำศีลอยู่ที่ศาลาตามที่เคยปฏิบัติมา เมื่อตะวันคล้อยลอยต่ำใกล้สนธยา อุบาสกอุบาสิกาต่างก็ลงบันไดเดินกลับบ้านของตน ในทันใดนั้นเอง สายตาทุกคนก็มองเห็นหญิงคนหนึ่งเดินออกหน้า เมื่อพิจารณารูปร่างลักษณะโดยถ่องแท้แน่ใจแล้ว ก็แน่ใจว่า เอ นั่นมันเป็นจำรัสนี่นา ก็เผาผีมันไปแล้ว ทำไมยังมาเดินลอยนวลอยู่ได้อีกเล่า จึงเป็นที่เลื่องลือกันมาไม่จบสิ้น เพราะพวกอุบาสกอุบาสิกาไม่เคยเชื่อว่าวิญญาณมีจริงมานานแล้ว เมื่อประสบเข้าเช่นนี้ จึงเชื่อแน่ว่าวิญญาณต้องมีแน่ๆ อย่าสงสัย การเวลาผ่านไปไม่นานนัก วิญญาณนางจำรัดสุภานิน ได้เข้าสิงสู่อยู่กับนางบุญชูศรีพวงวง ตั้งบ้านเรือนอยู่หลังวัดอัมพวัน และทำงานอยู่โรงเรียนวัดอัมพวันมาเป็นเวลาหลายปี นายสงวนได้เล่าเหตุการณ์ต่างๆให้ฟังอย่างน่าอัศจรรย์ และได้บันทึกเรื่องราวด้วยตนเอง และยินดีให้ลงเรื่องต่างๆที่เกิดกับภรรยาของตนตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นวิทยาทานต่อสาธุชน ได้พิจารณาค้นหาสาเหตุแห่งความจริงในเรื่องวิญญาณนั้นมีจริงหรือไม่ นายสงวนได้เล่าว่า เมื่อเดือนเก้าข้างขึ้นในปีนั้น นางชูได้ป่วยเกี่ยวกับโรคประจำตัว ปวดข้อมือและข้อเท้า มีอาการกระตุกอยู่เสมอ วันนั้นปวดทุรนทุรายจนญาติพี่น้องช่วยกันบีบนวดและขึ้นทับทั้งตัว อาการของคนไข้รู้สึกทุเลาลงเมื่อเวลาประมาณบ่ายสี่โมง อยู่ต่อมาชั่วระยะหนึ่งประมาณหนึ่งทุ่มเศษ อาการของนางชูก็กำเริบขึ้นอีก ญาติพี่น้องก็ช่วยกันบีบนวดกันจนอยู่ถึงเที่ยงคืน อาการก็ทุเลาลงและหลับไปจนถึงรุ่งเช้าของวันใหม่ ญาติพี่น้องจึงลากลับบ้านของตน ส่วนนายสงวนก็ออกไปทำงานที่โรงเรียน คงปล่อยให้ภรรยาอยู่บ้านตามลำพัง เมื่อนายสงวนทำงานเสร็จ ได้เห็นภรรยานั่งพิงโอ่งน้ำอยู่ข้างโรงเรียน และหันหลัง นายสงวนจึงร้องถามว่า
แกมาทำไมที่นี่ นางชูตอบว่า มาช่วยแกถูโรงเรียนน่ะสิ นายสงวนจึงบอกไปว่า ข้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทันใดนั้นเอง นางชูก็เดินกลับไปบ้าน แต่ไม่ยอมขึ้นบ้าน คงเดินเลยเข้าไปในวัด ไปขอข้าวแม่ชีกิน แม่ชีได้ถามว่า แกมายังไงกัน แม่ชูตอบว่า พ่อไอยุทธเขาไม่ให้กินข้าว แม่ชีจึงหาอาหารมาให้กิน แต่อาการนางชูเป็นที่ผิดสังเกต ในตาขวางไม่ยอมมองหน้าคน เมื่อกินข้าวอิ่มแล้ว ก็เดินไปหยิบกระเทียมของแม่ชีจะเอาไปบ้านตน นายสงวนจึงได้ทัดทานไว้โดยพูดว่า แกจะเอาของเขาไปไหน นางชูได้ตอบว่า ก็เป็นของของเราเอาไปบ้าน นายสงวนจึงได้ยื้อแย่งเอากระเทียมของแม่ชีเก็บไว้ และจึงรีบพาตัวภรรยากลับบ้านของตน และนายสงวนได้รีบหุงข้าวจัดอาหารให้ภรรยากิน นางชูก็เข้าไปกินอย่างผิดวิสัยคนธรรมดาเสียแล้ว โดยเอาน้ำปลาราดลงไปในข้าว แล้วกินได้กินดี เวลาประมาณสามโมงเช้า พวกญาติพี่น้องได้มาเยี่ยมอีกตามเคย แต่ครั้งนี้นางชูไม่ยอมมองหน้าคน ได้แต่พูดพร่ำรำพันไม่เป็นเรื่องเป็นราว มองดูบ้านของตัว ก็บอกว่า ไอ้นั่นก็สวย ไอ้นี่ก็สวยไปทั้งนั้น ป้าจ๊ะได้เอ่ยปากพูดกับนายสงวนว่า อ้าว ทิศผิดท่าเสียแล้ว เอ็งรีบไปตามหมอมาด่วน นางชูได้ยินจึงสวนคำขึ้นว่า หาหมออะไรกัน ไม่ได้ดีก็หาว่าผี และนางชูก็พูดไปต่างๆนานา และขอหมากกินติดๆกันสามคำ จึงเป็นที่ผิดสังเกตของพี่น้องที่จ้องดูอาการอยู่ด้วยความเป็นห่วง ป้าจ๊ะจึงพูดด้วยเสียงดังขึ้นว่า อีนี่ผีกินเสียแล้ว นางชูได้ยินจึงพูดขึ้นว่า อะไรก็ผี อะไรก็ผีกิน ขอหมากให้กูกินอีกหนึ่งคำ ขณะนั้นเอง นางชูก็ทำท่าทางต่างๆนานา เอามือข้างหนึ่งลูบคลำบริเวณสีข้าง นานๆก็ลูบคลำอีก ป้าจ๊ะจึงถามว่า มึงคลำทำไม นางชูตอบว่า มันเจ็บ นายสงวนถามว่า
ทำไมถึงเจ็บอยู่ดีๆ เจ็บอย่างไรกัน นางชู ตอบด้วยความโมโหว่า แหม ไอ้หงวน มึงไม่รู้จักกูหรือ กูมาเยี่ยมอีชู มันเป็นน้องสาวกู ป้าจ๊ะจึงถามว่า มาอย่างไรกัน นางชูตอบว่า มากับพวกที่ไปเรียนนักธรรม เลยแวะมาเยี่ยมอีชูมัน เพื่อขอหมากมันกิน ป้าจ๊ะถามว่า ทำไมเขาทำไปให้ไม่ได้กินหรือ นางชูตอบว่า มากับพระ ขอถิดมงคล อีขวัญ เขาก็ไม่ให้ ขอพี่สีเขาก็ไม่ให้กิน เลยแวะมาเยี่ยมอีชูมัน ป้าจ๊ะได้พูดว่า ได้กินแล้วก็ไปเสียสิ นางชูตอบว่า กูไม่ไป จะอยู่กับอีชูมัน จะเข้าไปอยู่กับหลวงพ่อ เคยมาปฏิบัติกรรมฐานอยู่กับท่าน เจ้าของวัดเขาก็ไม่ให้เข้า ป้าจ๊ะถามว่า ใครยิงมึง มึงรู้ไหม นางชูตอบว่า กูรู้แต่ไม่บอก เราเคยทำมาอย่างไรก็ใช้กรรมไป นายสงวนเห็นท่าไม่ได้การแล้ว จึงรีบไปตามนายบ่าย ซึ่งเป็นพ่อมาจัดการไล่ผียายจำรัดให้ไปจากร่างนางชูเสีย เมื่อนายบ่ายมาถึงก็ถามนางชูว่า แกตายไปแล้วก็ขอให้ไปอยู่ที่อื่น จะมาอยู่กับนางชูไม่ได้ นางชูตอบว่า กูยังอยู่ที่ไหนไม่ได้ จะเข้าไปอยู่วัดกับหลวงพ่อก็ไม่ได้ เจ้าของวัดเขาไม่ให้เข้า นายบ่ายถามว่า เดี๋ยวนี้เอ็งอยู่ที่ไหน นางชูตอบว่า กูอยู่ต้นมะพลับหลังวัด เมื่อการเจรจาขอร้องให้ไปเสียโดยดีไม่เป็นผล นายบ่ายจึงเอามือจับศีรษะนางชู แล้วเป่าลงสามหน นางชูดิ้นอย่างปลาถูกทุบ และได้ร้องขึ้นสุดเสียง เงียบไปประมาณสิบนาที นางชูก็รู้สึกตัว ลืมตาขึ้นมา เห็นทุกคนเต็มบ้าน จึงถามว่า มาอย่างไรกัน พี่น้องพวกนั้นก็พูดว่า ผียายจำรัดมาเข้ามึง นางชูพูดว่า มาเข้าเมื่อไรไม่รู้สึกตัวเลย ต่อจากนั้น นางชูก็หายเป็นปกติ อยู่มาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้ จากเหตุการณ์ปรากฏดังกล่าวข้างต้น เป็นหลักฐานยืนยันว่า วิญญาณนั้นมีจริง ได้เรียนถามท่านพระครูภาวนาวิสุทธิ์ในเรื่องนี้ ท่านอธิบายชี้แจงว่า วิญญาณจะมาทาบกับจิตของคนไข้ชั่วขณะหนึ่ง จะทำให้คนไข้นั้นไม่ได้สติ จะพูดจะโต้ตอบตามผู้ซักถาม แสดงอาการเหมือนกับบุคคลผู้นั้นเมื่อเขายังมีชีวิตอยู่ กรณีวิญญาณยายจำรัดนี้ แสดงว่ากรรมยังไม่สิ้น ยังมีความหิวโหยรอการช่วยเหลือ และมีความปรารถนาใคร่ธรรม แต่ก็มีวิญญาณเจ้าของที่คอยกีดกันมิให้เข้าร่วมอุโบสถ จึงให้ชื่อเรื่องว่า กรรมยังไม่สิ้น จะถูกผิดอย่างไร ขอให้ผู้รู้ช่วยเสนอแนะ ยินดีรับฟัง และจะได้แก้ไขตามความเหมาะสมต่อไป จากหนังสือประวัติและผลงานของพระครูภาวนาวิสุทธิ์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบ